ผีเล่นหัวที่หอพักเก่า กระทู้เด็ดสยองขวัญ บีม เธอเพิ่งย้ายเข้าหอพักเก่าแห่งหนึ่ง เนื่องจากค่าเช่าถูกและใกล้ที่ทำงาน เป็นเพียงห้องพักเล็กๆ มีเตียงไม้เก่า โต๊ะตัวเล็ก และตู้เสื้อผ้าสีซีดอยู่ภายในห้อง ในคืนแรกที่นอน บีมก็รู้สึกแปลกๆ ขณะที่กำลังจะเคลิ้มหลับ บีมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาสัมผัสเส้นผมเบาๆ คล้ายมีนิ้วมือเย็นๆมาลูบที่หัวของเธอ บีมสะดุ้งตื่นขึ้น ตามองขวามองซ้ายแต่ก็ไม่มีใคร อาจจะคิดไปเองละมั้ง บีมพึมพำกับตัวเอง แล้วดึงผ้าห่มมาคลุมตัว คืนต่อมา ความรู้สึกนั้นยิ่งชัดเจนมากขึ้น มือเย็นเฉียบไล่ไปตามเส้นผม เหมือนกำลังเล่นหัวของบีมอยู่ แต่บีมอยู่ในห้องคนเดียว มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน บีมลุกพรวดเปิดไฟและกวาดตามองรอบห้อง ไม่มีใครอยู่ ทุกอย่างเงียบกริบ บีมพยายามข่มตาหลับ แต่ในความเงียบ บีมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ แผ่วๆอยู่ข้างหูว่า ผมสวยจังเลย บีมรีบวิ่งไปเปิดไฟในห้องนอน เปิดไฟนอนยันเช้า เช้าวันถัดมา บีมเจอพี่สาวห้องข้างๆ เลยลองเล่าให้พี่สาวฟัง พี่สาวถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วพูดด้วยเสียงแผ่วๆ ห้องนี้เคยมีคนตาย เตียงที่หนูนอนน่ะ เคยมีคนผูกคอตายอยู่ตรงหัวเตียงนั่นแหละ บีมขนลุกซู่ รีบกลับไปที่เตียงของตัวเอง ตรวจสอบเพื่อความแน่ใจ แล้วสังเกตเห็นรอยเหมือนรอยเหล็กงอ ด้วยแรงกระแทกอะไรบางอย่าง พอมองขึ้นไปด้านบนหัวเตียง กลับเห็นรอยจางๆ เป็นรูเหมือนเคยมีอะไรติดอยู่ที่กำแพง บางอย่างที่สงสัยอาจจะใช้แขวนเชือกหรือเปล่า บีมใจสั่น กลัวก็กลัว แต่จะย้ายหอตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ เงินก็ไม่พอ หาห้องก็ไม่ทัน บีมคิดในใจ ถ้าตายบนเตียง งั้นวันนี้กูย้ายลงไปนอนที่พื้นก่อนละกัน ช่างมันเถอะ ทำใจดีสู้เสือเข้าไว้ก่อน คืนนั้น บีมเปิดไฟนอน พอใกล้จะเคลิ้มหลับ บีมได้ยินเสียง ก๊อก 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 ดังขึ้นเบาๆ บีมลืมตาขึ้นมา เสียงนั้นดังมาจากหัวเตียง บีมเห็นเงาสีดำๆยืนอยู่ตรงหัวเตียง ชี้มือสีซีดๆเหี่ยวๆไปที่บนเตียง กลับขึ้นมานอนบนเตียงสิ เสียงแหบแห้ง ดังก้องไปทั่วโสตประสาทของบีม บีมกรีดร้องสุดเสียง รีบถีบตัวออกจากที่นอน วิ่งหนีออกจากห้องในทันที วันต่อมา บีมให้เจ้าของหอมาเก็บของให้เธอ บีมไม่กลับเข้าไปในห้องนั้นอีกเลย